ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติโยมทุกท่านที่กำลังติดตามรายการ ไทยสไตล์ช่วง ธรรมะสวัสดีในวันนี้ก็จะ พูดเรื่องของ แม่ค้าลูกค้า ซื่อสัตย์ต่อกัน แม่ค้า ก็อาจจะต้องรวมถึงพ่อค้าด้วยนะ แม่ค้านี่ก็หมายถึงว่าเป็นผู้หญิงพ่อค้าก็เป็นผู้ชาย โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้าก็ทั่วไป เป้าหมายในการขายเนี่ย นะ คือสินค้าต่างๆที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขายเนี่ย เป้าหมายก็คือขาย อยากจะขายได้ตลอดไปแล้วก็ขายจำนวนให้มากขึ้นเพื่อให้มีรายได้ในการนำไป เลี้ยงชีพ นะไม่มีใครคิดว่าจะฉันขาย งานนี้งานเดียวแล้วก็เลิกขายนะ จุดเป้าหมายจุดหมายอย่างนี้คงไม่มี สำหรับคนที่จะคิดค้าขายเป็นอาชีพ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้ที่เป็นฝ่ายขาย ไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่ นะสินค้าที่เรานำมาขายเนี่ยมันจะต้องมีคุณภาพทั้งปริมาณและคุณภาพที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาจึงมีเครื่องวัด ปริมาณและคุณภาพอย่างเช่นเครื่อง ชั่งเครื่องตวงเครื่องวัด นะที่ใช้เป็นอุปกรณ์หลักๆในการค้าขาย หรือว่าอย่างน้อยๆในปัจจุบันนี้เขา เรียกว่าอะไร มี ส่วน องค์กรที่จะรับประกันคุณภาพ นะถ้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับ อาหารก็จะต้องมีเครื่องหมายอย.หรือว่าไปมี สินค้าที่ได้รับ มาตรฐานมก.อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพ่อค้าในส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่จะต้อง สรรหาสินค้าที่มีคุณภาพมีทั้งปริมาณและก็คุณภาพให้เรียบร้อยมีความเที่ยงตรงนี่ก็คือเบื้องต้น สำหรับผู้ซื้อ นะ โดยทั่วไปก็คืออยากได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีปริมาณที่ถูกต้อง นะมีสินค้าที่ดีแล้วก็ส่วนที่จะมีความซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยนะประเด็นก็คือว่า เขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ย มันไม่สามารถที่จะรักษาศีลโดยเฉพาะข้อมุสาด้วย รักษาศีลข้อมุสาไม่ได้เนี่ย ถ้าเป็นแม่ค้า มันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะ ที่เรารักษาไม่ได้เพราะว่าเรา ใช้ก็เรียกว่า โกหกอะ โกหกหลอกลวง แต่ว่าโดยปกติเนี่ยสินค้าที่เรานำมาขายเรามีต้นทุน เราก็ต้องการกำไรเพราะฉะนั้นต้นทุนเท่าไหร่ นะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกต้นทุน แต่ว่าถ้าเราบอกต้นทุนสมมุติว่าเรา ซื้อมาสินค้ามาในราคาต้นทุน20 บาท แต่ว่าต้องการขาย100 บาทเนี่ย นะ พอ ลูกค้าต่อรอง เราก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าต้นทุนก็80 บาทอยู่แล้ว อันนี้ก็คือโกหก นะแต่ว่าถ้าเราบอกว่า ไม่ได้หรอกเพราะว่าต้นทุนเราแพง เราก็ไม่ได้บอกว่าต้นทุนของเรา20 บาทแต่ว่าเราบอกว่าต้นทุนเราแพงเราลดไม่ได้ลดได้ก็แค่นี้เท่านั้น นี่ก็คือเขาเรียกว่าอาจจะเป็นการเลี่ยงบาลีแต่ว่าไม่ได้เป็นการโกหกตรงๆเรามีต้นทุนเราต้องการกำไร นี่ก็คือเรื่องของแม่ค้าที่จะสามารถที่จะ รักษาศีลได้ ขายเพื่อได้กำไร นะเพราะฉะนั้น สินค้าที่เราขายนอกจากเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ ต่อลูกค้านะ ในเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของปริมาณในเรื่องของ คุณภาพต่างๆลูกค้าที่เราซื้อนะก็จะต้องซื่อสัตย์ต่อแม่ค้าซื่อสัตย์ยังไงนะอย่างเช่นสมมติว่าเวลาที่มันอาจจะมีปริมาณหรือมีส่วนที่เกินไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะคืนหรือแสดงน้ำใจว่านี่สินค้ามันเกินไปนะ เรา ไม่เอาเราเอาส่วนนี้ของเรามา มีหลายๆอย่างแม้กระทั่งที่เราจะเห็นอยู่บ่อยๆในเรื่องของ การ ซื้อขายที่มันมีความซื่อสัตย์ต่อกันโดยเฉพาะในเรื่องของในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นปัญหาฟ้องร้องกันมากก็คือเรื่องของ การไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของการซื้อขายทางออนไลน์ที่เป็นปัญหาที่มากมายในขณะนี้อันนั้นก็เป็นเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ของผู้ขาย แล้วบางครั้งความไม่ซื่อสัตย์ของ ผู้ซื้อก็มีรับสินค้าไปแล้วได้คุณภาพแล้วแต่ว่ามีการซิกแซก บอกว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพปริมาณไม่ได้ตามที่นั่นเกิดการโต้เถียงเพราะฉะนั้นก็เรื่องของการค้าขาย ผู้ขายสามารถที่จะรักษาศีลโดยงดเรื่องการ มุสาได้ผู้ซื้อนะก็ต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีน้ำใจต่อผู้ขายเพราะฉะนั้นเมื่อความมีความซื่อสัตย์ต่อกันมีความ มีน้ำใจต่อกันการซื้อการขายก็เป็นไปได้ด้วยดีขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
วัดยายร่ม แขวงบางมดงดงามตา อุ่นใจชุ่มในอุรา นำพาให้ใจ สุขล้ำ